ครับ สวัสดีครับผม วันนี้พบกันเช่นเคยนะครับผม มีเหรียญมาฝากอีกหนึ่งเหรียญนะครับผม เหรียญนี้เป็นเหรียญพระพุทธชินวรมุนีนะครับ หรือว่าหลวงพ่อเศียรนะครับผม วัดนะครับ สารโคดมนะครับผม อันนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ ผิวสวยมากครับผม อันนี้เป็นด้านหน้าครับ ดูด้านหลังครับ ด้านหลังนะครับ เป็นตราสัญลักษณ์นะครับ ของพระพันปี ณ สมัยนั้นนะครับผม ออกที่วัดสารโคดม จังหวัดสิงห์บุรีนะครับผม เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ ผิวกระจกสวยงามมากครับผม ใครสนใจทักได้นะครับ ขอบตัดนะครับ เหรียญเนื้อเงินครับ สวยมากๆ เลยครับผม เป็นตราสัญลักษณ์ของพระองค์นะครับ นี่ครับผม ผิวเก่าเดิมๆ ครับผม สวยงามมากครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ